8 เดือนกว่าแล้วนะคะ กับเส้นทางนมแม่ของไอซ์ดูผลลัพธ์ซะก่อนสิผลลัพธ์เส้นทางนมแม่เนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ไม่มีใครซ้ำใครและไม่มีใครเหมือนใครจริง ๆ และวันนี้เนี่ยไอซ์จะมาประกาศข่าวดีค่ะว่าไอซ์มีผู้ช่วย 2 คนที่เขาช่วยให้เส้นทางนมแม่ของไอซ์เนี่ยเป็นไปได้ราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้อย่างดีมากๆมาจับมือกันมีโปรโมชั่นดีๆค่ะนี่เลย Brusta Mere นะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมรุ่นใหม่ล่าสุดของ Brusta เป็นเครื่องปั๊มแบบ hands free เป็นเครื่องปั๊มที่ไอซ์ใช้ทุกวันแล้วก็ชอบมาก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 คือการปั๊มนมเนี่ยมันต้องทำบ่อยๆทำทุกวัน เพราะฉะนั้นเราต้องสบายที่สุดสะดวกที่สุดและนี่คือเครื่องปั๊มนมคู่ใจของไอซ์ค่ะ ใช่ไหมคะ กับอีกหนึ่งตึ้งคือนี่เลยค่ะ 24 มารุมแคปซูลแล้วก็Fenugreek Plus สองตัวนี้เนี่ยกินคู่กันแล้วช่วย boost น้ำนมได้ดีมากๆ เพิ่มปริมาณ เพิ่มคุณภาพปุ้งคู่กันเป็นความรักที่มอบให้คุณลูกได้ค่ะสองตัวนี้เนี่ยเป็นคู่หูคู่ใจที่รู้สึกว่าบวกกันแล้วอะทำให้การให้นมง่ายมากๆ และ Brusta ก็เชื่อนะคะว่านมแม่คือปาฏิหาริย์ที่สร้างได้ ก็เลยอยากแชร์โพยเซตนี้นะคะ ให้คุณแม่ที่กำลังตามหาเครื่องปั๊มนมแล้วก็ที่บำรุงนม แบบคิดมาให้แล้วว่าอยู่ด้วยกันปังกว่า ไปเจอกับเซตนี้กันได้นะคะ ครั้งแรกที่งาน BBB ค่ะ คือรีวิวจากผู้ใช้งานจริงค่ะ บ๊ายบาย